สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็อยู่กับน้องทัพฟ้านางของเราเอง ค่ะก็คือจะมาบอกว่า นั่งดีๆลูก <laughs> ไปแล้วคือจะมาบอกว่าแบบแบบนะคะ จะพามาเที่ยวพาเพื่อนๆมาเที่ยวคือ ไปเดินเล่นเพราะว่าตอนนี้แบบไม่ได้อยู่บ้านแบบนะคะอยู่บ้านน้าค่ะ อยู่บ้านน้าก็เลย คิดอยากสนุกสนุกเพราะว่าเอออยู่กรุงเทพนะคะ มีของเที่ยวเยอะแยะเลย จะพามาเที่ยวกันนะคะ อย่าอย่าดันสิลูก ก็จะมีของเล่นเยอะแยะก็คือ พามาเที่ยวตลาดต้นตาลอยู่ขอนแก่น เข้ามาเซ็นทรัลมีอะไรบ้างเขาจัดงานพาไปพาไปเข้างาน โอ้หนัก พาไปเข้างานนะคะ ก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบสังสรรค์เฮฮาอะไรวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมดูนะคะ
แบม
อะไร
นี่ไปครีมทาผิวบ่นี่นะ
ที่อาบน้ำ
บ่
ใช่
ครีมอาบน้ำ
อ่าฮะ
โอ้
ยูมาเกมอัมบา ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าช่องอัมแบมนะคะออกจันทร์อังคาร จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะคะบ๊ายบาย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 ก่อน บ๊ายบายไงบ๊ายบายสาวก่อนสาวสวยไหมสวยไหม